ผลผลิต
เนี่ย โอ้โห อย่างเรื่อง ทางดินตอนนี้พอสังเกตเลยว่าดูดินของพี่เจิดนะฮะ
อพอฝนตกนะ
อืม
มันได้ความชื้นทั้งแปลง
ครับ
สังเกตจากหญ้าเขียวหมดทั้งแปลง
อืม
ผมมาสังเกตนี่ดินดูดูดูความดูว่าดินดินของผมไม่จะมีตะไคร่เขียวตะไคร่ขาวเห็นไหม
อืม นี่
มีนี่เห็นไหมมีหมด
นี่
ทุกที่เอาแหวกหญ้าปุ๊บเจอหมด
นี่ นี่ฮะ
มันน่าจะเกิดจากความที่เราใส่ไว้เรื่อยๆแล้วก็ความชื้น อ่าเนี่ยอย่างอย่างต้นนี้เห็นไหม
ครับ
หญ้าน้อยเนี่ยเห็นชัดมากเห็นไหม
โอ้โห
เห็นไหมเขาจะขึ้นอย่างนี้เลย
นี่ นี่คือ
เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะแต่ว่าเนี่ยมันบ่งบอกถึงความสมบูรณ์ผมว่านะ
น่าจะเป็นไมโครไรซ่านะตัวนี้ นี่นะเพื่อนๆมี
มันมีทั้ง
มีพวกเฟิร์น
นะ
พวกมอส
เฟิร์นมีอะไรมีมอสมีทั้งแปลงจะเป็นอย่างนี้หมด
เอ้ เนี่ยในเชื้อราเนี่ยขาวๆนี่คือเชื้อราแน่ๆนะครับ
ใช่ ใช่
เนี่ยเชื้อราแน่ๆ
เนี่ย
แต่เป็น
มันต้องเป็นเชื้อราดี
แต่เป็นเชื้อราดี
แต่ราเขียวราเขียว
น่าจะเป็นไมโครไรซ่า ไมโครไรซ่าแน่นอน
ถ้าราไม่ดีต้นต้องไปแล้ว
ใช่
นี่ไม่มี
นี่ไม่มีเลย
บางต้นไม่เป็นไร
ไม่มีป่วยเลยใช่ไหมพี่เจิด
ไม่มีสักต้นเดียว
โอ้โห
ไม่มีแม้แต่ต้นเดียว ที่มีหาย
อืม
ที่ปีแล้วที่เป็นวันหายอย่างที่ต้นที่บอกว่าหายแล้วฟื้นแล้วก็ติด
คือปีที่แล้วกับปีนี้ ปีนี้ดีกว่า ดีกว่าปีที่แล้วมากใช่ไหมฮะ
โอ้ ดีกว่าปีที่แล้วเท่าหนึ่งอ่ะผมบอกเลยผลผลิตผมเนี่ย
อืม
ดีกว่าปีที่แล้วเท่าหนึ่ง
เออ ดีกว่าเท่าหนึ่งเลย
เท่าหนึ่งเพราะอะไรไหมปีแล้วได้รุ่นเดียว
เออ
รุ่นพี่เตะรุ่นน้อง
เออ
ปีนี้รุ่นพี่รุ่นน้องอยู่ด้วยกันเนี่ยดูเชือกแดงหายไปหมดแล้วแล้วดูเชือกเขียวผมที่โยงไม่ทัน
เออ พี่เจิดพูดเรื่อง
เป็นไงก็ยังเต็มต้น
พูดเรื่องนี้แล้วถามนิดหนึ่งว่า อ่า มันเขาเรียกว่ามันถีบไหม รุ่นพี่รุ่นน้องถือว่าเสียหายไหม
ไม่ ไม่เสียหายเพราะว่าปกติ รุ่นพี่เนี่ย จะเตะรุ่นน้องไม่เหลือ
เออ
เหลือน้อยมากแต่ดูผมมันเหลือเยอะปีนี้ผมถึงบอกว่าดีกว่าทุกปีเท่าหนึ่ง
อืม ครับ โอ้ ไอ้ ไอ้ปัญหาปีนี้เรื่องของทุเรียนร่วงเนี่ยเยอะนะ เห็นใครก็พูดบ่นกันอย่างนั้นน่ะ
เยอะ หลายสวนเพราะว่าทุเรียนเนี่ยตั้งแต่เริ่มออกดอกพฤศจิกาพฤศจิกาธันวาคนที่ออกรุ่นแรกนะ
ครับ ครับ
พอมาดอกมาบานปลายธันวามกราติดหางแย้
อืม
เริ่มกำลังดีอ่ะพูดได้กำลังขึ้นลูกอ่ะ
อืม ครับ
แล้วฝนมาตก
อ่า
มกราเห็นไหมฝนมาตกนะ
ใช่
ทิ้งลูกกันดอกของผมก็โดน
เออ
รุ่นดอกบานพร้อมฝนสี่ห้าวันนั้นนะ
แต่ไม่เสียหาย
แต่เราก็ติดอย่างที่เห็น
เออ
อ่า
โอ้โห
ไม่ใช่ไม่เสียหาย อ่า ร่วง ตามสภาพ
ตามสภาพ
แต่ติดพอ
แต่ก็คือได้ ได้ผลน่ะพอใจอ่ะ
ได้ผล ใช่
โอ้โห
เนี่ย ไม่ใช่ว่าไม่ร่วงเลย พอโดนฝนขนาดนั้นแต่เราร่วงแล้วเราก็เหลือเยอะไม่ใช่ไม่เหลือ
พี่เจิด ไอสถานการณ์ราคาทุเรียนตอนนี้ก็พี่เองก็ เอ่อ ทำเองไม่ว่าจะส่งลงก็มีหรือตัดเองหรือปอกเองต่าง
มีหมด ใช่ เราเราที่สวนเราจะตัดเองหมดเพราะว่า
ๆ ครับ มันเป็นหลายรุ่น
มี มีที่ซื้อแก่
อืม อ่า
เราไม่เราไม่เราไม่กลัวว่าเอ้ยจะต้องนั่นแต่เราเอาลงเข้ามาตัดครั้งหนึ่ง
ครับ
ตอนนั้นอ่ะ เราได้ราคาหนึ่งทุเรียนเยอะ
อืม เออ
เราต้อง เขาเรียกชาวบ้านชาวสวนบอกมันต้องหนีลมมั้งแล้วล่ะเพราะต้นมันหนัก
เออเออ ตอนนั้นน่ะนะ
เปอร์เซ็นต์ลงได้เนื้อลงกับเนื้อคนกินไม่เหมือนกันชาวสวนจะรู้
อืมอืม อืม
ได้เราก็ตัดไปตันกว่าๆหลังจากนั้นเราไม่ตัดเลยเพราะว่าที่เหลือ
ครับ
เราจะไว้เนื้อร้อยเปอร์เซ็นต์ละเนื้อแก่คนกินคน
เออ เน้นคนกินเลยตอนนี้เน้นคนกินเลย
เน้นคนกินอย่างเดียวแล้วเราก็หลังจากนั้นเราก็เป็นตัดเน้นคนกินมาตลอดตอนนี้ลูกก็ไปแกะขายแถวสมุทรปราการ
เออ มัน
ไปขายที่เพบ้างอะไรบ้าง
มันดีตรงที่ว่าไว้หลายรุ่นเราเลยทำทันใช่ไหม
ใช่ ถ้าเป็นรุ่นเดียวหมดไปแล้ว
เออ
แล้วก็ ถ้าเยอะแบบนี้ ก็ไม่ทัน
ขายเองไม่ไหว
ใช่
แล้วตอนนี้เมื่อวานพี่กบไปตลาดเขาดิน เอ่อ เจ้าของสวนที่ไม่มีช่องทางการจำหน่ายก็คือเอาไปไว้ที่ ที่ตลาดเขาดินน่ะ ค่อนข้างเยอะมากเลย
ตลาดเขาดินปีนี้เยอะ
อืม
แล้วสภาพราคาทุเรียน
อืม
ปีนี้ผมก็ไปมาเขาดินก็ไปเที่ยวมา
ครับ
ก็อย่างที่เห็น
อืม
ทุเรียนปีนี้ถูก
อืม ยอมรับเลยว่าถูกลง
แล้วก็ มันปัญหาที่เรารู้เนี่ยเรื่องการส่งออก
อืม การส่งออก
ถูกลง
ถูกคัดเยอะมาก
ใช่
คัดคุณภาพ
ใช่
มากจัดปีนี้
แล้วต้นทุนชาวสวนไม่ใช่น้อยลง
โอ้โห ไม่ได้น้อยลง
ถูกไหม
ใช่
เนี่ยผมถึงว่าคนที่ ลงทุนหนักๆใช้ต้นทุนสูงๆจับราคาขนาดนี้
เหนื่อยเหมือนกันนะ
เหนื่อยนะ
อืม
พอดีเราถือว่าเออเราก็มา
เออ แต่พี่เจิดคุยเรื่องเนี้ย การลดต้นทุนการทำแบบเชิง
ใช่
เชิงอินทรีย์ เชิง เชิง เอ่อ
อินทรีย์เนี่ยมันลดต้นทุนเรื่องอ่า เรื่องเดี๋ยวจะบอกว่าอะไร ลดต้นทุนเรื่องค่าใช้จ่ายที่เอามาใช้บำรุงแต่จะเปลืองต้นทุนแค่เรื่องคือค่าแรงฉีด
เออ อ๋อ
เพราะอะไรไหม เราต้องฉีดบ่อย แค่นั้นเอง
แต่แต่มันสะสมความสมบูรณ์ระยะยาวนะ นี่ก็ยังเห็นเลยนะเนี่ย
ยาว
นี่ นี่คือความสมบูรณ์ระยะยาว
อ่ะ เราไม่เราไม่ต้องคิดมากอะแค่ชาวสวนถ้าต้นทุเรียนไม่ป่วย
เออ
จบแล้วเพราะอะไรไหมชาวสวนทั่วไปพอตัดทุเรียนเสร็จปุ๊บ มารักษาต้น
อืม
ถูกไหมมาบำรุงต้นมาแก้ไขต้นมาแก้ไขดิน ต้องมาเอาคนมารับจ้างอะไรเขาเรียกอะไรนะเอ่อ อะไรรักษาทางดินน่ะ
อ๋อ
แค่นั้นน่ะนี่เราไม่มีอะไรเลย
โอ้โหนี่ สองสองไม่น่า
เรา
มันฉ่ำน้ำ
ทุกคนต้องคิดว่าไม่ติดแต่ของผมบอกผมติดทุกปีมาก
อืม อ๋อ
แต่ว่าอะไรแค่นั้นเองเนี่ยดูอ่ะ
โอ้โห
ตอนแรกมองไม่เห็นลูกเห็นไหม
ใช่
อ่าแล้วดูลูก
โน่
แล้วดูทรงว่าสวยไหมด้วย
ทรงสวยสวยมากนะครับ
ถูกไหม อ่า
นี่ตรงนี้คือที่ฉ่ำน้ำเพราะท่อตรงนี้แตกนะครับ
ใช่ตั้งแต่แรกๆที่บอกว่า
เคยทำคลิปใครติดตามเนี่ยจะเห็น
จะรู้แล้วเป็นไงเห็นไหมทั้งคู่ติดทั้งสองต้น
อืม เออ
เห็นไหม
เพราะนั้นแต่จริงๆแล้วพี่กบกับพี่เจิดทำคลิปมาเป็นปีแล้วนะ เกือบเกือบปีแล้วอ่ะ คุยเรื่องเรื่องเนี้ย
ใช่ตั้งแต่ต้นฤดูกาลเราเนี่ยตั้งแต่เริ่ม
ซึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแขนงมาไม่ตัดแขนงเอ่อ
ได้
ไม่ต้องอดน้ำไม่ต้องกักโศก
ได้ ครับ ไม่ขาดโคนปล่อยให้รกให้ชุ่มชื้นผมเน้นความชุ่มชื้น
ใช่ผมว่าพี่เจิดเราคุยเรื่องนี้ก่อนใครเลยนะถือว่าในสื่อช่องคนติดตามเป็นหมื่นหลายๆหมื่นเนี่ยผมว่าช่องเราก็คุยคุยมานานแล้วนะพี่เจิด
เราลด เราก็ เราก็ให้น้ำเรานี้ทุกวันก็เราไม่ได้ว่าเรา วิธีการแต่เราบอกว่าสวนเราทำแบบนี้
เออ ใช่
ได้ผลผลิตอย่างนี้ ที่ผมบอกผมต้องให้น้ำผมทุกวันเพราะผมต้องการความชุ่มชื้นดินผมเป็นอย่างนี้
ใช่ คือทำทุเรียนมีหลายวิธีอย่างพี่กบเคยพูดนะ
มันมีหลายวิธี ได้ประสบความสำเร็จ
อืม
หลายๆวิธีก็ประสบความสำเร็จ
แต่อยู่ที่ว่าลดต้นทุนจริงคือตรงไหน
ใคร จะต้นทุนต่ำกว่ากัน
เออ
ของใคร ต้นจะสมบูรณ์กว่ากัน
ใช่
ใครทำแล้วไม่ต้องมารักษาต้นหรือต้นไม่ป่วยไม่ตาย
เนี่ยคือความความสมบูรณ์
แค่นั้นเอง
ระยะยาวเนี่ยตรงนี้เห็นชัดเจนมากเลยการไว้หญ้าการอะไรต่างๆเนี่ย
ใช่ เนี่ยดู ของเราจะเป็นนี้ทั้งแปลง
โอ้
แต่ เป็นร้อยไร่ห้าสิบไร่ทำนี้ไม่ได้เพราะ
มัน
ถ้าคนงานน้อยตัดหญ้าไม่ทัน
ไม่ทัน
แต่ ใช่ว่า จะฉีดยาไม่ให้หญ้าไม่ได้
อืม
คนที่เขานั่นน่ะเขาจะฉีดเขาเรียกว่า ฉีดให้สลบ
เออให้สลบ
โฉบเขาจะโฉบข้างบ้าบนเขาจะตายแล้วก็จะยุบแต่ไม่ใช่ว่าแดงลบ
อืม เออ
ยาฆ่าหญ้าเสร็จต้องมียาคุมอะไรเงี้ยที่บอกว่า
โอ้อ๋อไม่ต้องขนาดนั้น
บางคนส่วนใหญ่เขาต้องโฉบนั่นแหละ
อืม
ว่าแต่บางแปลงเขารถไถเขาได้เขาก็จะตัด
ครับ
อ่าแล้วก็ก็โฉบตามโคนอะไรก็ว่าไปแล้วแต่วิธีการคนชอบลกไม่ลกเอางี้ เรามัน เน้นความชุ่มชื้น
โอ้พี่กบเห็นแล้วประทับใจนะความสมบูรณ์ของต้นนะพี่กบมาเห็นกับตานะเพื่อนๆใครไม่คืออยากศึกษามาดูเนี่ยผมว่าอยากจะให้มาดูมาก
แค่นั้นเอง เรา อ่าเราลองเดินไปที่ว่า
เออ
โดนโดนฝนดอกบานรุ่นล็อกนู้นก็ติดทุกล็อกนะ
เออ โอ้โหนี่ต้นเล็กยังยังติดเลยเนี่ยยังอยู่เลยเนี่ย
นี่ก็แก่แล้วนะเนี่ย
เออ
ไม่ได้ตัด
เนี่ยดู
ปีนไม่ได้ถ้าปีนได้จะขึ้นป่าปาดให้ดู
เนี่ย โอ้โห
เนี่ยแก่แล้วต้นเนี้ยนี่แล้วดูเห็นไหมทุกต้น
เออ โอ้โห
เราจะเป็นลายเห็นป่ะอ้าวต้นนี้ก็มีไหม
ไหน เออเนี่ยดู
เนี่ย
มันจะมีพวก
เป็นอย่างนี้หมดเป็นเฟิร์นเป็นเอออะไรไม่รู้เนี่ยเนี่ยไหม
เนี่ยพวกเนี่ย ดิน ดีมาก
มีหมด
อ่ะ
อ่า
ไอ้ต้นเออต้นนี้ที่มีปัญหาเรื่องเนี่ยสามต้นเนี่ยนะ
นะที่ว่าจะตายเป็นไง
เออ นะ
ฟื้นเหมือนเขาแล้ว
โอ้ต้นนี้ฟื้นมาแล้ว
อ่าแล้วลูกนี้ก็แก่ด้วย
โอ้โหนี่มีลูกสองลูก
ใช่ลูกนี้ก็แก่
โอ้โห
นี่แก่แล้วเนี่ย
โอ้โหแก่แล้วใช่ไหม
แก่แล้วเนี่ย
ตัด
เอื้อมไม่ถึง
ปอกเลยไหม
เอื้อมไม่ถึงแก่แต่ไม่สุกเดี๋ยวดูเนื้อได้ไม่ดู
อ๋อไม่ <laughs> นึกว่าปอกได้
ยังไม่สุก
คือมายังไม่ได้
ไม่สุกแต่แก่แล้ว ยังไม่กินเลย
เอ่อชิมเลย
ไม่ตรงสักที
เออแต่ว่าต้นสมบูรณ์มากอันนี้ตัดไปหมดแล้วมั้งนี่เกือบหมดแล้ว
เหลือปลาย
โอ้โหดูใบ
ตัดไปหมดแล้วแต่เหลือปลายดู
โอ้
ดูความ
เนี่ยดูใบ
ผ่านการมีลูกนะเราต้องคิดอย่างนี้
โอ้โห โอ้โห โอ้ใบสวยมาก
ใบที่ผ่านที่ผ่านการมีลูกดกด้วย
โอ้โห
นะ
โอ้โหสุดยอดเลย
ต้นยังเหลือเลยไม่หมดเห็นไหม
โอ้โหใบสวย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  โอ้โห วันนี้มามีหมากด้วยพี่เจิดมีหมากด้วยอุ้ยเดี๋ยวขอดูหมากหน่อย
มามามา ปลูกปลูกตาม
โอ้
ไปป่าตามแนวตามแดนอันนี้เขา
โอ้โหเนี่ยหมากเออ
เขาจะมาช่วยรับซื้อตลอดมาขึ้นเอง้ <laughs> เพราะนั้นก็จะเข้ามาซื้อ
โอ เป็นไงบ้างหนูหมากราคาดีไหม
ช่วงนี้ราคา
ไม่ดี
ไม่
เออไม่ดีเออ
ไม่ดีครับ
มันแล้วแต่ช่วงเนาะปีหนึ่งดีครั้งหนึ่งก็
แต่พอ โอ้
คุ้มแล้วชาวสวน
จะมีช่วงช่วงช่วงก่อนสงกรานต์ค่ะจะราคาดี
โอ้โห
อืม
อ๋อโอเคอ่ะเราไปดูทุเรียนก่อน
โอเค
อืมโอ้โห
น้องช่างได้เลยช่างได้เลยเนาะ
อืมแหมได้ทั้งหมากได้ทั้งทุเรียน
เพราะลูกค้า ไม่เขามาขึ้นให้ประจำ
ครับ
ไว้ใจกัน
อืมโอ้โหนี่อันนี้
นี่รุ่นหลัง นี่คือรุ่นหลัง
นี่รุ่นหลัง
ใช่รุ่นที่ว่าประมาณกลางเดือน
โอ้โหเนี่ยนี่ฮะประกบพาดู
เนี่ยมองไปเห็นไหม
นู่น
ตัดไปแล้วก็ยังแน่นเหมือนเดิม
โอ้ตัดไปแล้วยังมองเห็นแน่นเหมือนเดิม
เห็นไหม มันมีรุ่นหลังให้เรา
อืม เนี่ย
นี่ก็รุ่นหลังเห็นไหมนี่ลูกเอาว่ากี่ลูกอ่ะว่ารุ่นหลัง
โอ้โห
ดู ยังไง
โอ้โหเนี่ยรุ่นหลัง
เห็นไหมให้ดูก้านยาวรุ่นหลัง
โอ้ก้านยาวก้านยาว
ต้นสูงรุ่นแรกเชือกแดงไปหมดแล้ว
คือสมบูรณ์มากๆนะครับ
อ่าเนี่ยที่เห็นเนี่ยรุ่นหลังรุ่นแรก ยังมีป่าปลาย
โอ้โห
อืม
อันนี้ต้นเก้าปีเนาะมันสูงก็เนี่ยเริ่มมองเห็นแล้วนะครับโอ้โหนี่เพื่อนๆเดี๋ยวประกบขอเดิน
ใช่ใช่ มองไป
นะดู
ที่ผมที่ผมบอกปีนี้ดีกว่าปีที่แล้วเท่าเพราะว่า ปีแล้วเป็นรุ่น ปีนี้มันมีให้ เนี่ย ดู
โอ้โหนี่ทยอยตัดไปจน
รุ่น รุ่นแรกที่หลงหลงหล่นหล่นอยู่นู่น
โอ้โห
นี่มีหล่นไหม
ไหนโอ้มีหล่นด้วย นี่ป่ะ
เนี่ยเนี่ยหล่น
ไหนแกะแกะดูเลย
ลองดูได้ได้เนี่ยเนี่ยหล่นเห็นไหมเพราะว่า
เออ
ไม่ได้
เออเออเออ
เห็นไหม
เดี๋ยว นี่มันต้องอย่างนี้อุ้ยมันหล่นสองลูกเลยเหรอ
ใช่ใช่ก็น่าจะคู่กัน
อืมเออ
ไม่รู้เชือกไหน
โอ้โห
แต่ว่าด้วยความที่สูง
เออเดี๋ยวเนี่ยเอางี้แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเคาะดินหน่อยเคาะดินหน่อยเดี๋ยวเผื่อมีดิน
เออเออเออ
ดูดูเนื้อว่าทุเรียนเนี่ยเราไม่ได้ใส่ปุ๋ย อ่า
อืมโอ้ทุเรียนไม่ใส่ปุ๋ยเคมี
ไม่ได้ใส่เลยทุเรียนเราก็บอกว่า
คือไปเจิดโหดจัดเลยนะเนี่ย
ทำดิน อ่า
ผมเองยังยังยังใส่นะ
อ่ามาดูว่าเนื้อเนื้อของเรา
สิบ โอ้โห
เป็นยังไง แล้วหล่นนะไม่เละ
นี่หล่นนะเนี่ยหมอนทองนะเนี่ย
อ้าวไม่มีเละ จะบอกให้ทุเรียนนี่ถ้าเป็นทุเรียนอื่นนะ
โอ้โห
เละไปแล้ว
โอ้โห
ดูนี่คือเนื้อทุเรียนหล่น
โอ้โหนี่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 
นะเดี๋ยวนะ อ่าเนี่ยเนี่ยทุเรียน ได้ดูนี่ดูร่องความแน่นไหม
แล้วพี่เจิดแกะ
ความเต็ม
ทานหน่อยพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ได้ได้
ทานให้เพื่อนชมหน่อย
ทานเลยนี่นี่นี่
โอ้โหแกะแกะเลยพี่
นี่เดี๋ยวจะดูเม็ด
เออเออเดี๋ยวเฉือนเม็ดเลยโอ้โหนี่นี่
ว่า ของเราก็เม็ด
นี่ทุเรียนหล่นนะเนี่ย
ของเราก็เม็ดทุเรียนหล่นนะดูเม็ดเป็นไง
โอ้โห อืม
ลองมาลองด้วยกันนี่นี่
อ่ะอ่ะเออพี่อ่ะผมขอชิ้นนู้น นะนิวดูเม็ดเพื่อน โอ้โห
กินได้เลย ทุเรียนหล่นต้องเละของเรายังไม่เละเลย
อือหือ
เป็นไง
โอ้โห
เนียนไหมอ่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยเพื่อน
จริงๆ
อือหือ
ผมกล้านี่เลยว่า
อือหือเป็นเป็นเป็นไก่ฉีกเลยยังยังเป็นไก่ฉีกอยู่เลยอ่ะ
หล่นมันต้องเละ เออ ยัง นี่อยู่เห็นไหม
อือหือ
เนี่ยหล่นเห็นเห็นเนี่ยไม่ว่าเหลือง
อือหือ
มันว่าความเนียนเป็นไง
อื้อหือ
รสชาติแล้วดูกลิ่นแรงไหมเอ้า
อืมไม่แรงแล้วก็ไม่เละ
ทุเรียนหล่นอ่ะ
อือหือ
ดูว่ากลิ่นไหมอ่ะนี่ดูเปลือกด้วย ดูเปลือกเป็นไง
อื้อหือ ลูกนี้พี่กบเหมานะ อืม
เอาไปฝากเอาไปฝากไม่ผ่านด้วย
อืมอืม อืม
ก็มันไม่เละ
อืมเอาไว้เงี้ยพี่เอา
ผมบอกไงว่า
อืม
หล่นก็ไม่เละ
โหนี่หล่นทุเรียนหล่นนะเพื่อน
อืม
อ่ะโอเคนะฮะเออได้ได้เห็นละ โอ้โห
เป็นไง
มันหล่น
ตัดไปแล้วนี่ยังมีรุ่นให้เห็นผมถึงบอกปีนี้
อือหือ
ผลผลิตดีกว่าปีแล้วเท่านึง
โอ้โห โอ้โห ยังอยู่อีกเป็น น่าจะหลายตันนะเนี่ย
ก็ดูลูกดิอ่ะมองไปต้นไหนไม่มีอย่างดู
อื มมีทุกต้น
มากน้อยต้องเห็นนะ
โอ้โหเนี่ย
นะเห็นไหมขาดไป
โอ้โห
ทั้งที่รุ่นแรกไปหมดแล้วอ่ะ
อือหือ
เนี่ยดู
โอ้โหหนูหนูดูเพื่อนนี่ทั้งนั้นเลยเนี่ย
เห็นไหม อ่ะ มองไปเห็นไหม
นะทั้งนั้นเลยเนี่ย
แล้วดูซองแล้วดูลูก
เนี่ย
นะอ่าเนี่ย เห็นไหม
แล้วก็พี่เจิดไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเรื่องเรื่อง
ไม่ใส่เลยใครใครว่าปุ๋ยเคมี ไม่ใส่ปุ๋ยแล้วไม่โตอ่ะดูเอาแต่ผมต้องออกตัวจริงๆชัดๆว่า
อืม เออ
ไม่ใช่ปุ๋ยเคมีเขาไม่ดีนะก็ทุกอาจารย์ที่เก่งๆเขาก็ใช้เคมีทั้งนั้น
อ่า ครับ
แต่เพียงแต่
เรา
ต้นทุนเราต่ำ
ต้นทุนเราเน้นต้นทุน
แล้ว แล้วอ่าวิธีการเราต้นไม่ป่วย
อืมต้นไม่ป่วยด้วยต้น
ดูความสมบูรณ์
สมบูรณ์
อ่าแล้วดูลูก
เอ
เห็นไหม
อ
อ่าเนี่ยดูอ่าเนี่ยตั้งมาถ่ายตอนนั้นรุ่นแรกเชือกแดงหมดไปแล้วเนี่ยที่เห็นเนี่ยและนู่น
เออ โอ้โห
รุ่นที่ไม่ได้โยง
โอ้โห
อ้าวคิดดูแล้วกันว่า
อืม
เรา ได้ผลผลิตพอใจไหมอ่า
คือ
ตามภาพที่เห็นนี่แหละ
มีลูกให้ตัดแบบแบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันไม่มีไม่มีปัญหาวิกฤตที่คนอื่นเขามีปัญหาวิกฤตลูกร่วงอะไรต่างๆพี่เจิดไม่ไม่ไม่เจอปัญหานั้นเลย
เนี่ยนี่ก็รุ่นหลัง ไม่เจอ
เออมันร่วงแต่ว่ามันไม่เสียหายไงฮะ
ร่วงก็เหลือเห็นไหม ไม่เสียหาย เนี่ย
เนี่ยดู เออ
ยังไง
ทีนี้เราก็มีความมั่นใจมากขึ้นนะว่าทำเป็นแนวอินทรีย์มันก็ของพี่เจิดก็ถือว่าแนวอินทรีย์ค่อนข้างเป็นหลักนะ
เป็นหลักเลยทางดินไม่ต้องพูดถึง
แล้วก็ทราบข่าวว่าเอาไปขายแล้วก็เป็นไงโปรโมทยังไงนะพี่ว่าเป็นทุเรียนอินทรีย์ใบทองหลางเหรอฮะ
อ๋อ เอ้า เอ่อเมื่อเมื่อวันที่สิบห้าถึงสิบแปด
ครับ
ลูกชายเขาก็ไปแกะกันที่ งานผลไม้ประจำจังหวัดของระยองที่สนามกีฬากลางเรา ขึ้นป้ายเลยทุเรียนอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้ำหมักจากน้ำหมักใบทองหลางก็เราใช้ใบทองหลางจริงๆขายดี
ครับแล้วเป็นไงมั่งผลตอบรับ โอ้โหเห็นบอกได้ข่าวว่าแกะแกะไม่ทันเลย
โอ้ คนกินก็ติดใจอ่ะขายทั้งดิบอ่ะ ไม่ทัน ขายทั้งสุกทั้งดิบอ่ะ
โอ
นะ
้
นะของขอบคุณลูกค้าเลยที่นั่น
โอ้โห
แล้วคนกินน่ะการันตีได้แล้วทุเรียนเรากินไม่แรงจริงๆเป็นไง
อืม โอ้ โหดูดิเนี่ยต้นนี้
ทุกต้นเห็นไหม
โอ้โห
ซึ่งรุ่นหลังเนี่ยมันต้องไม่ติดขนาดนี้
โอ้โห
ถูกไหมเพราะมันฝน
ใช่มันเจอฝนเจออะไรต่างๆนี่ติดเต็มต้นเลยเพื่อน
อ่า อ่าดูทุกต้นนะนี่
อืม
ซ้ายขวาดูได้หมด
คือวันนี้พี่เจิดอ่าราคาทุเรียนเป็นอย่างนี้
เราก็ไม่ซีเรียส
แล้วปัญหาเรื่องแนวทางเดิมๆที่ทำกันก็เห็นมีปัญหาลูกร่วงปัญหาทุเรียนมีปัญหาเยอะแยะเนี่ยถามว่าเราต้องเปลี่ยนแนวทางบ้างแล้วมั้ง
จริงๆเนี่ย
ถ้าเพื่อนๆที่ฟังพี่กบอยู่
ผมก็มั่นใจว่าชาวสวนทุกสวนนะ ต้องการลดต้นทุนอยู่แล้ว
ใช่
ถูกไหม
ใช่
ด้วยราคาทุเรียนหนึ่งด้วยภาวะเศรษฐกิจว่า ปุ๋ยยามันแพง
อืม
เราต้องยอมรับเลย นอกนั้นนอกนั้นก็อยู่ที่ว่าใครจะประหยัดตรงไหนใครจะลดต้นทุนได้ตรงไหนใครจะ
อืม ครับ
เลือกวิธีไหนมาใช้กับสวนเราเอง
ใช่ ใช่โอ้โห
เป็นไง มีทั้งต้น เนี่ยดูเห็นไหม
โอ้โหเนี่ยดู
เนี่ยนะติดทุกต้นไม่ใช่ไม่นี่
โอ้โห
เนี่ยเห็นไหมที่รุ่นหลังทั้งนั้น
อืม
อ้าวเนี่ยรุ่น
ทั้งนั้นเลยนะพี่กบไม่ได้สายกล้องทุกต้นนะแต่ให้ดู
เข้าไปแค่นี้ก็พอมองเข้าไปดูลูกแล้วดูทรง
รวมๆมากกว่า อืม นะโอ้โหดูลูก
เห็นไหม
โอ้โห
อ่าเนี่ย
คือพี่เจิดเอ่อพี่เจิดแนวทางก็คือลูกโตช่างมัน
ไม่เป็นไรชอบ
เพราะเราแกะขาย
ใช่เพราะเราแกะขายแล้วจริงๆก็อยู่ในไซส์เนี่ยห้าโลหกโล
อืม เออ โอ้โหดูสิ
ใช่ไหมถ้าเราขายลงลงก็เอาอยู่แล้ว
เออ
นะ
โอ้โห
เนี่ย เห็นไหมเรามีทุกต้นเนี่ยเห็นไหม
อืม
เนี่ยต้นนี้ที่สองต้นนี้ที่บอกว่าถ้าเป็นใบอ่อนไม่ออกแล้วเราก็ออกแล้วโดนฝน
ผมไปได้ความรู้มาจากพี่เจิดได้ความรู้จากใครนะผมจำไม่ได้เราก็บอกว่าทุเรียนน่ะถ้าทำปล่อยให้ลูกมันโตโดยธรรมชาติน่ะปัญหาทุเรียนจะไม่ไม่มีปัญหาเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเน้นให้ทุเรียนลูกเล็กเนี่ย เขาบอกว่า มันจะมีปัญหา
ไม่ผมไม่
คือ
ไม่
ลูกเล็กและหลายลูกแต่นี่คือลูกโตนะเนี่ยของพี่เจิดลูกโตมากครับ
เลย ดู ดูสี่ภูห้าภู
โอ้โห
สี่ภูเม็ดห้าภูสี่ภูเม็ดห้าภู
ผู้นี่ เพื่อนดูดิ เนี่ยเนี่ยทุเรียนต้นแบบก็ไม่โตมากเนาะแต่ว่าโหลูกแบบ
ไม่โตไม่โต รุ่นนี้ปลูกแซม
แขวนลูกได้ ใหญ่มากนะครับ วันนี้มีพี่ๆโทรหาว่าจะมามาเอาทุเรียนพี่เจิดไปไปทาน
นะ เป็นไง
โอ้โหดูใบ
ลูก
ดูความสมบูรณ์ดูโคนเพื่อน นี่
ดูโคน
โอ้โหดูนี่เพื่อน คือให้ดูบรรยากาศด้วยนะเราบางทีคุยอย่างเดียวเราเรา เออก็อยากให้เห็นสภาพนะใครที่ไม่ได้มาชมนะ เอออยากเห็นของจริงๆเลยนะเนี่ยต้นนี้ก็น่าจะสามสิบลูก
เดี๋ยวผมไป ผมผมไปชั่งหมากแป๊บนึงผมไปชั่งหมากแป๊บนึง
เออไปชั่งมา
อ่านี่เลย
เอาพี่พี่เจิดพี่เจิดขอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวสรุปท้ายแล้วนะครับพี่ก็อ่ะ
ถ่ายดูได้ ครับ
ที่ตรงนี้เคยบอกว่ามีใบอ่อนมาดอกไม่ออกอะไรเงี้ยเนี่ยต้นนี้
ใช่ใช่ ใช่ใบอ่อนทั้งต้น
ครับ อืม
แต่ดอกก็ทั้งต้น
เออดอกก็ทั้งต้น
แล้วช่วงจังหวะที่เขาบานโดนฝนสี่วันติด
อ่า
เนี่ย แต่
แต่
อย่างที่เห็นเห็นไหม
เต็มเลยเพราะนั้น
ผมถึงบอกไงว่า
เดี๋ยวรายละเอียดต่อไปเนาะเดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีหนึ่งวันนี้พี่จะติดธุระด้วยแล้วก็พี่กบก็
ได้
ทำคลิปมายาวพอสมควรแล้ววันนี้ก็ได้เห็นเนื้อโอเคงั้นแค่นี้นะพี่เจิด
กลัวฝนด้วย ครับผมครับผมครับครับ
ขอบคุณครับเพื่อนๆครับก็เพื่อนๆฝากติดตามพี่กบด้วยเนาะว่าแนวทางเรื่องการทำทุเรียนอินทรีย์ นะแล้วก็เป็นแนวทางที่ กึ่งๆก็ได้เนาะมันต้องการลดต้นทุนนะแล้วก็มี
มี มี ทุเรียนสุกหล่นอยู่สองลูกเดี๋ยวเอาไปลูกนึงเอาไปฝากเด็กกิน
ตัวอย่างให้เห็นแล้วนะที่พี่กบพยายามสื่อเรื่องนี้นะครับ
มันหล่นแต่ไม่เละ อร่อย
แนวอื่นก็ดีนะฮะแต่ว่า
เอาฮะ เดี๋ยวมันมีหล่นสองลูกเมื่อกี้แกะไปลูกเลยเดี๋ยวไม่ค่อยโตเดี๋ยวเอาไปเด็กกิน
ก็อยู่ที่เพื่อนๆจะพิจารณาเอาเนาะการที่เราประหยัดได้จริงๆนะครับแล้วก็ การทำทุเรียนแบบแนว
ถึงหล่นก็ไม่ไม่ไม่เละ
เขาเรียกว่า ทำให้เราเซฟต้นทุนนะครับ
ใช่ ไม่เละไม่เละ
กับสภาพการทุเรียนราคาแบบนี้นะครับวิกฤตตลาดเป็นแบบนี้ เราก็ต้องหันมาหันเปลี่ยนแนวนะครับมาบ้างแล้ว วันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนนะฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็ พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ